สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องผู้พันนะครับสำหรับวันนี้ผู้พันมีเทคนิคเกี่ยวกับการที่เราจะใช้มีดคัตเตอร์ ก็จะใช้ในการเก็บอะไหล่เจ้าสองใบนี้บางคนบางท่านนะครับ ก็อาจจะเก็บ ไอเนี่ยใบคัตเตอร์เนี่ยนะครับที่มันไม่มีอุปกรณ์เก็บอาจจะใช้กระดาษห่อหรือว่า อุปกรณ์ต่างๆที่บางครั้งใส่ไปแล้วมันอาจจะเกิดอันตรายเมื่อเราเอามาใช้งานนะครับ ก็สำหรับใบมีดคัตเตอร์ที่มันอยู่ในด้ามหลักมันก็จะเป็น ตัวหลักที่ใช้งาน แล้วก็เราอาจจะใช้ใบต่อไปเป็นอะไร ก็บางทีไม่มีที่เก็บก็จะใช้วิธีง่ายๆเลยที่จะมาบอกในวันนี้ก็เป็นคัตเตอร์สแตนเลสแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นอันเล็กหรืออันใหญ่ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็ มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ก็ขั้นตอนเราก็ ดึง ด้านท้ายออกนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยพอเราดึงด้านท้ายออกเราก็ นำใบคัตเตอร์นะครับ ที่เราจะใช้เป็นใบอะไหล่นะครับ เพื่อเก็บ ได้อย่างปลอดภัยนะครับเนี่ยเราใส่ไปด้านท้ายเลยครับ ใส่ไปด้านท้าย นี่แบบนี้นะครับ ใส่ไปนะครับ นะครับเราใส่ ใบอะไหล่ไปใบหนึ่งนะครับ ก็ลองดูครับ ปิดทางนี้ แล้วเราก็เนี่ยครับ รูดใช้ใบหลักได้ตามปกติครับ ส่วนใบอะไหล่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เผื่อใบหลักชำรุดจากการใช้งานเราก็เปลี่ยนเป็นใบอะไหล่ได้เลยนะครับเนี่ยก็ลอง ใส่ดูครับ ใส่ใบที่สองได้ไหมนะครับ ถ้าใส่ใบที่สองได้ก็ จะเก็บได้ทั้งสองอันเลยครับ นี่ครับ อ่าใส่ได้ทั้งสองใบเลยครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยก็เก็บเป็นอะไหล่ไว้ใช้งานนะครับเนี่ยเราก็ปิดด้านท้าย ส่วนใบหลักเนี่ยครับ เราก็ใช้งานแบบนี้ ส่วนเจ้าใบอะไหล่เราก็เก็บไว้อย่างปลอดภัยในนี้เลยครับ ก็เวลาพกไปก็พกอันเดียวก็จะได้สะดวกในการใช้งานนะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ เอามาฝากท่านผู้ชมในการใช้คัตเตอร์นะครับ สำหรับการเก็บอะไหล่ใบมีดคัตเตอร์แบบนี้ก็เป็นวิธีเล็กๆน้อยๆแล้วก็วิธีที่ดีนะครับ ที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเผื่อนำไปใช้งาน ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้ช่องผู้พันขาประจำด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีมากๆครับ